พี่สงวนค่ะ
สวัสดีครับผมสงวนนะครับ เรียกว่าย่อก็ว่า S นะครับ
อะไรเนี่ย
ดูใน Facebook ได้
ค่ะ
ก็หนังสือที่มาแชร์ก็จะเหมือนพี่กันนะแต่เมื่อกี้ไม่ได้บอกชื่อเดลคาร์เนกี้
อ่ะโชว์สิคะโชว์สิคะเล่มไหนคะ
เอาชื่อเอกครับเล่มไหนครับเดลคาร์เนกี้หรือ ดรนิเวศ
อ้าว นี่มีคนเอาเดลคาร์เนกี้มาหลายเล่มมาหลายคนนี่ก็เดลคาร์เนกี้ เป็นหนังสือสุดฮอตมาก
เดี๋ยว
เหมือนกันนะนี่
อันนี้เปลี่ยนชีวิตเลย
ก็เดียว
อันนี้เป็น30 ปีแล้วเกือบ40 ปีแล้วที่เจอเล่มนี้
อืม
เป็นเล่มแรกที่เปลี่ยนชีวิตผมเลย นะครับก็สมัยตอนที่ผมเป็นนักศึกษาเนี่ยผมเป็นคนเงียบไม่ค่อยคุยกับใคร แต่เป็นคนที่มีความสามารถเป็นหัวหน้าห้องเลยแต่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เพื่อนก็เลยให้หนังสือเล่มหนึ่งมาอ่านก็คือเล่มนี้วิธีชนะมิตรและจูงใจคนของเดลคาร์เนกี้หนังสือนี้ขายดีมากจนกระทั่งปัจจุบันก็ยังขายดีอยู่ นะครับ อันนี้เป็นเล่มแรกที่ผมซื้อ นะครับ37 ปีได้ อันนี้เป็นเล่มล่าสุดที่เขาพิมพ์
แต่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับอันนี้สวย ผมจะซื้อหนังสือเล่มนี้แจกเพื่อนหลายคนเพราะมันมีประโยชน์มากเลย มีประโยชน์ยังไงก็เขาจะบอกถึงว่าธรรมชาติคนเนี้ย มีนิสัยยังไง พอเราอ่านเราจะเข้าใจเลยว่ามองวันนี้ปั๊บเราจะรู้ว่าลักษณะนี้เป็นยังไง เราจะพูดเป็นจะสื่อสารเป็นมันทำให้เราเข้าได้ นะ มันมีประโยชน์มากแล้วอันนี้คือเปลี่ยนชีวิตผมตอนนั้นเลยเปลี่ยนให้เป็นคนอีกคนนึงคือเป็นคนที่พูดเป็นพูดเก่ง เข้าได้นะจีบสาวก็ได้โอ้โห นะ แล้วก็ทำให้เขียนเก่ง นะ ทุกวันนี้ก็ยังเขียน ก็ตั้งใจว่าจะเป็นนักเขียนในคนหนึ่งใน Book Lover Club นะ แรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเขียนอยากเขียนก็คือว่าผมเป็นคนที่ชอบสะสม ความคิดคน นะวิธีทำก็คือผมจะพกกระดาษเล็กๆจดไว้ตลอดเวลาในกระเป๋าพอเจอความคิดในสุดก็ไปจดทันทีเลยแล้วก็จะเก็บมันเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเก็บไว้ในเก๊ะ ผมว่าพอมันก็เสียเราจะลืมมาอ่านแล้วก็เขียนขึ้นมา ผมตั้งต้องชื่อหนังสือไว้แล้วนะครับว่าความคิดอย่างย่อ อีกเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมก็คือพอหลังจากผมทำงานแล้วเนี่ย ปัญหาที่ทุกคนเจอคือความทุกข์และความสุข ผมก็นั่งค้นหาก็อ่านหนังสือธรรมะอ่านตั้งหลายเล่ม มันก็ไม่พบผมอยากได้หนังสือที่มันบอกเลยว่าหัวใจพุทธศาสนาอะไร แล้ววันนั้นพอผมก็เดินไปหนังสือ ร้านแพทย์วิทยานะตรงวังบุรพาบ้านผมอยู่แถวนั้น ไปเปิดเจอก็เจอหนังสือเล็กๆเล่มหนึ่งแต่ตอนนี้หาไม่เจอไม่ได้เอามานะ ชื่อว่าแก่นพุทธศาสน์ อ่านชื่อหนังสือปั๊บโอ้โหโดนเลย แก่นพุทธศาสตร์ของพุทธทาส มีบทแรกเขียนว่าใจความทั้งหมดของพุทธศาสนาผมอ่านแล้วเก็ตเลย ง่ายๆทุกข์กับสุขเกิดจากไม่มีตัวกูของกูเท่านั้นเองจบ เปลี่ยนทั้งชีวิตเลยผมอ่านแค่ผมสามารถอ่านหนังสือธรรมะได้เลยเรื่องที่เข้าใจลึกซึ้งหมด และชีวิตหลังจากนั้นผมก็เริ่มเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตัวให้มีความสุขตลอดเวลาได้ นะครับ ถ้าจะแนะนำง่ายๆบอกว่าพื้นที่ชีวิตของเราเนี่ย ทุกคนมีเท่ากันมี24ชั่วโมง ถ้าเราทำพื้นที่ความสุขให้มากกว่าความทุกข์ในวันนั้นเราจะมีความสุข แต่ถ้าเราสามารถทำได้ถึง สร้างพื้นที่ความสุขได้ถึง24ชั่วโมง วันนั้นเราจะมีความสุขทั้งวันเลยนะครับ
อืม
นะเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะลำต่อไปคุณทิพย์